สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์นรีจะมาทำคลิปความรักคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ต้องสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ที่อาจารย์ทำคลิปก็เป็นวันปีใหม่นะคะ โชคดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ ชาวราศีมังกร เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะคะ มาเช็คพลังงานก่อนว่าพลังงานของช่วงนี้คุณมีชีวิตเป็นอย่างไรนะคะ ชาวมังกรอ่ะ three grounding นะคะ เหมือนเป็นช่วงชีวิตที่คนโสดชาวราศีมังกรนะคะ เหมือนกับ เอ่อ มีการพัฒนาในเรื่องการงาน เรื่องการเรียนหรืออะไรที่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ เหมือนต้นไม้ใหญ่อะ ถ้าเกิดว่าเขาจะสู้กับลมพายุกับอุปสรรคต่างๆที่มันจะเข้ามาได้นะ เขาก็ต้องมีรากที่หยั่งลึกในผืนดินนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณกำลังทำอะไรที่เป็นการสร้างความมั่นคงนะคะ ให้กับชีวิตของคุณอยู่นะคะ ชาวราศีมังกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนการทำธุรกิจหรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ หรือบางคนซื้อบ้านใหม่หรือเปล่านะคะ สร้างความมั่นคงให้กับอนาคตนะคะ เป็นการออมเงินในรูปแบบใหม่ อ่ะ ขอดูพลังต่อมานะคะ ชาวโสด ชาวโสด อ่า รีลีส นะคะ เป็นช่วงเวลาที่มันเริ่มผ่อนคลายนะ ความเครียด ความกดดัน หรืออะไร ความทุกข์ อุปสรรคอะไรต่างๆนะ มันเริ่มลดน้อยลงไปนะคะ เหมือนคุณเห็นทางสว่าง เห็นทางที่สดใสนะคะ ในการที่จะมีชีวิตที่สวยงามที่ดีงามที่รอคุณอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ movement ค่ะ เป็นจังหวะชีวิตของคุณที่กำลังจะได้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาก้าวหน้า บางคนได้งานใหม่ บางคนได้มีความก้าวหน้าในเรื่องตำแหน่งการงานที่ใหญ่โตขึ้นนะคะ หรือบางคนมีธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรบางอย่างนะ มันเป็นจังหวะชีวิตที่คุณกำลังจะได้ขับเคลื่อนเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มีความก้าวหน้า มีความสามารถในการพัฒนาไปสู่ความมั่นคงในชีวิตที่ดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์มาดูเป็นเอ่อเรื่องราวความรักนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะ อันนี้เราอาจารย์ลองทำเป็นแบบมีพลังนะ <laughs> มีพลังงานชีวิตอะไรตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ ดีไม่ดียังไงตรงไม่ตรงยังไงก็อย่าลืม feedback มาบอกกันบ้างนะคะ อ่ะ เปิดมานะคะ ใบแรกนะคะ สี่ไม้เท้า อ่า เหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ <laughs> คุณมีบ้านใหม่หรือเปล่านะ คุณซื้อบ้านหรืออะไรตรงนี้หรือเปล่านะคะ มีสองดาบ หรือกำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ก็ไม่รู้ มี เอ่อ เก้าเหรียญนะคะ ราชาเหรียญค่ะ The Star มีไพ่ของ Emperor เข้ามานะคะ สิบถ้วยค่ะ อืม The World โอ้โห ได้ทั้ง The Star แล้วก็ The World นะคะ ราชาดาบ ขออีกหนึ่งใบนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนะ อาจารย์ว่าคุณมีพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตหลายๆอย่างเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ใบแรกเนี่ย อย่างที่อาจารย์บอกเลยนะคะ grounding ตัวนี้นะ คุณมีโอกาสได้ไปทำงานในที่ที่ดีนะคะ มีตำแหน่งที่ใหญ่โตมากขึ้นนะคะ หรือบางคนมีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถใหม่นะคะ บางคนมีโอกาสเปิดธุรกิจเป็นของตนเองนะคะ หรือบางคนเนี่ยไปงานแต่งงานไปงานมงคลงานเฉลิมฉลองอะไรแล้วไปเจอไปเจอคนดีๆอ่ะนะคะ ไปเจอคนที่คุณถูกใจก็ได้นะคะ อืม อาจจะมีโอกาสเจอกันตั้งแต่ช่วงเดือนแรกเลยนะ มกราคมตรงนี้เลยนะคะ เปิดมาปีหกสี่ก็แบบมีโอกาสนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยกำลังแบบเลือกอยู่นะคะ กำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าคุณจะแบบว่ามีคู่ดีหรือคุณอยู่คนเดียวดีนะคะ เพราะว่าเนี่ยตอนเนี้ยช่วงชีวิตที่โสดเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณกำลังจัดการบริหารกับชีวิตของคุณได้ลงตัวนะคะ คุณโสดสวย คุณโสดหล่อรวยนะคะ นะ มันแบบเป็นอะไรที่เหมือนชาวมังกรรู้สึกว่าอาจจะความรักครั้งก่อนๆที่คุณเคยเจอมาเนี่ย มันอาจไม่ค่อยดีสำหรับคุณเท่าไหร่ คุณก็เลยรู้สึกเหมือนระแวงอะ แล้วมันจะกลับไปเป็นแบบเดิมอีกไหม ถ้าเราเลือกแบบจะมีแฟนอีกครั้งหนึ่ง จะมีคู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเทียบกับตอนเนี้ย การมีชีวิตโสดของคุณเนี่ย คุณมีความสุขมากๆนะคะ อืม มาดูคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจารย์เห็นพลังงานของความเป็นผู้ใหญ่หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ราชาเหรียญ ตั้งแต่ไพ่ของจักรพรรดินะคะ ตั้งแต่ไพ่ของราชาดาบ เหมือนกับคนที่เข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ น่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ หรือบางคนมีธุรกิจการงานอะไรของตัวเองแล้ว บางคนก็ขึ้นในตำแหน่งของผู้บริหารแล้วก็ได้นะ เพราะมีพลังงานของทั้งราชาเหรียญแล้วก็ไพ่ของจักรพรรดิเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเจอกับคุณตรงนี้นะคะ เขาจริงจังมากๆนะคะ เขาจริงจังมากๆนะ เป็นสิบถ้วย เขามาจริงเขาเอาจริงนะคะ หรือในหนึ่งนะคะ Emperor เนี่ยเป็นไพ่ของชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้เดินทางมาเจอกันนะ หรือเขาอยากจะแบบมาพาคุณเนี่ย ไปมีครอบครัวไปอยู่ด้วยกันที่ประเทศของเขาก็ได้นะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความพยายามตรงนี้ค่อนข้างมากนะคะ แต่ในช่วงเดือนมกราคมนะ อาจารย์ว่าคุณได้ไพ่ The Star นะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย มันกำลังสร้าง ความประสบความสำเร็จให้ตัวของคุณเองนะคะ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับงานขายออนไลน์ธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้เริ่มมีคนรู้จักนะคะ ทำเป็นยูทูบเบอร์ TikTok หรืออะไรแบบนี้นะคะ เริ่มมีคนรู้จัก เริ่มมีคนยอมรับนะคะ เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แล้วก็ธุรกิจเนี่ยมันเหมือนพัฒนาได้ดีขึ้น หรือตัวคุณเนี่ยสร้างเงินสร้างรายได้ได้มากขึ้นนะคะ ตรงนี้คุณมีออร่ามากๆเลยนะคะ คุณมีเสน่ห์นะคะ ก็เลยดึงดูดคนที่แบบว่า เขาประสบความสำเร็จเหมือนกันตรงเนี้ยเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่มีค่าคู่ควรกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ อืม เป็นช่วงชีวิตที่มันแบบผ่านเรื่องร้ายๆมานะคะ แล้วก็เริ่มมีเรื่องที่แบบมันดีขึ้นนะ แต่อย่างไรก็ตามอาจารย์รู้สึกว่า คุณยังค่อนข้างที่จะ <laughs> คิดหนักตัดสินใจหนักนะคะ เพราะท้ายที่สุดเนี่ยมันจบด้วยสิบไม้เท้านะคะ กับความรักในครั้งต่อไปตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ดูให้แล้วกันนะคะว่าแล้ว สรุปนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ย อืม อาจารย์ไม่เห็นไพ่ความรักนะ เดี๋ยวอาจารย์ดูว่าเขาตัดสินใจแค่แบบมันเหมาะสมคู่ควรกันนะ ตามเหตุตามผล หรือว่าเขารักคุณด้วยนะคะ อ่ะ คนที่เข้ามาเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ราชาเหรียญอีกแล้ว <laughs> อ่า Chariot The Sun อืม โอเคค่ะ คนที่เข้ามานะคะ เขารักคุณ เขาชื่นชมคุณนะคะ เขามองว่าเขากับคุณเนี่ยมีความพรั่งพร้อมนะคะ ที่จะมาอยู่เป็นคู่มาสร้างครอบครัว เป็นพ่อแม่ลูกนะคะ หรือถ้าเป็นแบบเพศที่สามก็เป็นคู่ที่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ จนแบบจนแก่เฒ่าอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ เป็น The Sun นะ อืม เขาคิดจริงจังกับคุณ คิดอยากจะแต่งงานกับคุณจริงๆนะคะ อยากที่จะแบบว่า ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ได้ช่วยกันเนี่ยสร้างฐานะครอบครัวให้มันมีความสุข ให้มันมีความมั่นคงนะคะ ให้มันมีความแบบสมบูรณ์พร้อมตรงนี้นะคะ อืม นะ ความเป็นราชาเหรียญนะ อาจารย์ก็ยืนยันนะ เปิดมาเจอกันอีกแล้ว <laughs> นะ หรือถ้าคุณมีแบบหลายคนอาจจะเป็นคนที่เป็นลักษณะของราชาเหรียญคนนี้นะคะ ค่อนข้างเด่นกว่าคนอื่นนะ เป็นคนธาตุดินก็ได้นะคะ ธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ หรือถ้าเกิดเป็น Emperor คนนี้ก็จะเป็นธาตุไฟนะคะ เป็นราศีเมษนะ หรือเป็น ธนูสิงห์ก็ได้นะคะ อืม หรือเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำ เพราะว่ามี The Star แล้วก็มีสิบถ้วยนะ มี เอ่อ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ ตรงนี้ เพราะนั้นการที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยแหละนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าเขาชื่นชมในตัวคุณนะ ชื่นชมในความสามารถ แล้วก็อยากที่จะได้คุณไปเป็นคู่ชีวิตของเขานะ จริงจังค่อนข้างมากตรงนี้นะคะ อืม บางทีเหมือนเขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาแบบค่อนข้างชัดเจนไปเลยอะ เออ ชอบคุณมาเป็นแฟนกันไหมนะคะ เออ มาเป็นครอบครัวเดียวกันไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ อืม อาจารย์ขอดูการตัดสินใจของชาวราศีมังกรดีกว่า <laughs> เหมือนเขาชัดเจนนะ แต่ว่าคุณจะยังไง อ่ะ คุณจะยังไงนะคะ ชาวราศีมังกร เขาชัดเจนกับคุณแล้ว คุณจะยังไงดี มีสองดาบ หรือว่าคุณมีตัวเลือกเยอะก็ได้นะคะ มีตัวเลือกมากกว่าสองคนหรือเปล่า จะตัดสินใจยังไงต่อไปนะคะ ขอ clarify ละ เอ่อ สองดาบตรงนี้นะคะ The World ขออีกสองใบดีกว่า The Star ค่ะ Magician อื้อหือ คุณอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณเลยนะคะ ตรงนี้ คุณอาจจะเลือกคนที่อยู่จากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ หรือว่าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดในที่ที่คุณไม่คุ้นเคยตรงนี้นะคะ เพราะว่า The Star เป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตให้มันแบบมีความ balance มีความลงตัว มีความสมดุลมากขึ้น แล้ว The World เนี่ยเป็นลักษณะของการที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ Magician คุณไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอ่ะ คุณอาจจะเล็งเห็นหรือว่า มองไว้ว่าถ้าคุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนนี้นะคะ กับคู่ของคนคนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย เอ่อ ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของคุณตรงนี้นะคะ แล้วคุณไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วมันน่าจะประสบความสำเร็จนะ เหมือนแบบเห็นนะ เห็นถึงอนาคตในชีวิตก็ได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเลือกใน ในแบบที่คุณอยู่ด้วยและแฮปปี้ มีความสุข ได้เปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วก็สามารถต่อยอดความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณได้นะคะ คุณใช้ทั้งสมอง แล้วก็คุณใช้ทั้งหัวใจเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรในการที่จะเลือกกับความรักครั้งใหม่ในที่นี้นะคะ อืม คุณน่าจะชอบคนที่แบบเหมือนอารมณ์แบบรักธรรมชาติเหมือนกับคุณน่ะนะคะ หรือเป็นคนที่เหมือนอาจจะมีออร่า มีชื่อเสียง เอ่อ เด่นดังหรือทำงานในวงการเดียวกับคุณน่ะนะคะ คุณน่าจะเลือกคนนี้นะคะ อ่า โอเค <laughs> นะ แฮปปี้เลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle นะคะ ให้คำแนะนำดีกว่านะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรนะ มีชุดใหญ่จะแบบ <laughs> สับยากนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ สองหมื่น แล้วนะคะ อาจารย์ณรีก็ลุ้นอยู่มากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่า มาดูกันนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเรา Share your gift นะคะ เป็นช่วงเวลาของการแบ่งปันทั้งความรู้สึกดีๆกันให้ของที่ เอ่อ เป็นมีค่าแทนใจของตัวเรานะคะ กับคนอื่นๆนะ เป็นช่วงชีวิตที่เหมือนกับชาวราศีมังกรเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในช่วงต้นปีเลยทีเดียวนะ Say I'm sorry นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอาจจะมีตัวเลือกหลายคนแล้วก็ <laughs> คุณต้องปฏิเสธใครบางคนไปนะคะ ตรงนี้นะ อืม Take a bite size step นะคะ เหมือนกับว่าความก้าวหน้าของเราตรงนี้บางทีอาจจะมีเรื่องของระยะเวลาเข้ามานะ บางทีก็ต้องอดทนต้องพยายามนะ แต่มันก็ไม่ช้าเกินไปนะคะ คนอื่นทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันนะคะ นะ เพราะนั้นความพยายามต้องมาเต็มนะ ตรงนี้ สิบไม้เท้าตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะคะ มังกรบางท่านเนี่ยอาจจะแต่งงานช้าหน่อยนะ ช้าแต่ชัวร์นะคะ ตรงนี้นะ คุณถึงแบบไม่รีบในการตัดสินใจอะนะคะ คุณแบบเหมือน take time ต้องการเวลาด้วยนะคะ เอาเป็นอีกชุดหนึ่งดีกว่า ชุดไหนดี อ่ะ ชุดนี้นะคะ มาดูกันว่าแล้วจะมีคำแนะนำอะไรดีๆจากไพ่ชุดนี้กันบ้างนะคะ Humor นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนาน เสียงหัวเราะนะคะ ความสดใสร่าเริงในชีวิตแล้วนะคะ Imagination ค่ะ จินตนาการถึงชีวิตในอนาคตของคุณได้นะคะ จินตนาการถึงความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อให้เป็นพลังใจของคุณต่อไปนะ หรือใครที่จะใช้ชีวิต จะเดินทางไปใช้ชีวิตต่างประเทศในอนาคตนะ ลองวางแผนงานดีๆนะคะ ศึกษาข้อมูลดีๆนะ Forgiveness นะคะ อะไรที่มันไม่ดีต่อใจนะคะ ลืมๆมันไปให้อภัยกันนะคะ ในโลกนี้มันก็แบบไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบนะคะ อาจจะมีทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องที่ไม่ดีอยู่ในตัวของคนคนหนึ่งนะคะ ตัวเราก็เช่นกันนะคะ เพราะนั้นอะไรที่อาจจะทำผิดพลาดไปนะคะ ก็ให้อภัยกันดีกว่านะคะ เราได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวราศีมังกรมากๆเลยนะคะ แล้วใครที่เกิดตั้งแต่หลังวันที่ สิบสี่ มกรานะคะ ก็จะเข้าราศีมังกรแล้วนะคะ สิบห้า มกราถึง สิบสอง กุมภานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ ให้กับชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังในชีวิตนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับคลิปดูดวงของอาจารย์ณรีนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ